อืมต้องพนักงานขน <laughs> อ๋อนี่พนักงานปลูกเออแล้วมาใส่ดิน อืม ส่วนเส้นดุด เปมอ๋อฝ่ายผสมดินปลูกอืม พอแล้วพอแล้วเออ เดี๋ยวหาที่ผสมอีก อืมต้องขยับมาอีกเอ้ยเอาขุดตรงนี้อีกเอาดินเอานี้อีกได้ไหมเหมือนแบบกูนะเอาดินแล้วก็เอาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอัตราส่วนนะ อ่าเดี๋ยวไอ้ต้นเอาต้นที่มันไม่มีต้น ต้นใดเนี่ยคุณนายตื่นสายครูอ่ะเห็นไหมถ้าเอาปั๊บคุณนายตื่นสายครูจะตายเพราะมันอยู่ติด งงไหมที่ครูพูดเห็นไหม อันนี้พริกครูปลูกเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาต้นเดี๋ยวกูเลือกให้ นี่เอาต้นนี้ต้นหนึ่งมันไม่มี เออนั้นด้วย นั้นด้วยเออเห็นไหมไม่มีต้นบันไม่มี คุณนายตื่นสายอ่ะเห็นไหม อืม เดี๋ยวไปทางนู้นทางนู้นเยอะ นี่เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อีกนี่ต้นหนึ่งอยู่ต้นนี้เออ สวยเออเนี่ยใส่ขุดดีมาผสม เออผสมแล้วก็เอาไอ้นั้นแกลบมา ปุ๋ยหมดยางปุ๋ยเพื่อเอามาหมดยาง เออเอามาใส่อีกนี่ชุดนี้ อืม อืม ตรงนั้นแหละมันร่มไอ้เอาตรงไหนไอ้เซนอันนี้แหละดินอ่อน เห็นดินอ่อนไหมอืม กูถึงหลบให้ อ่านพวกพนักงานขุด ล้อมอืม ต้นบานชื่น อันนี้รอปลูกเพราะครูไม่ได้ช่วย ขุดเดี๋ยวจะขุดให้อืม หมดวันนี้ต่อไปก็เอากระถางมาใส่อีกนะ ชุดรอไว้ก่อน อ่าพอก่อนไว้เอามาแล้ว อืม นี่รายการต้นนี้นี่ ต้นไหนวะต้นนู้นโอ้ไม่ใช่เว้ยต้นนี้นี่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  เออเออนั่นแหละมันไม่มี ไอ้สีส้มนั้นด้วยก็ได้รายการเห็นไหมเออที่ไม่มีต้นมาเออนั่นแหละ เขาเรียกคุณนายตื่นสายแบบแค่เชียงไฮ้ อ่ะโอเคนี่แก้วเดี๋ยวต้นนี้ อืม